จะสิเฮ็ดจังไดจังสิได้เจ้ามาควงแขนแนมเบิ่งหน้าเจ้าของปานมาบ่สมแฟนจากผู้บ่าวทางใดเพิ่นสิเอาไปเป็นแฟนก็มาโอบก็มาอ่านก็มาสั่นก็แต่น้อจะของเป็นหยังคือบ่หา หน้าตาจากสิ่งมีแฟนแล้วไปมีคนรู้ใจแล้วหรือยังไม่ได้มาหลอกมาลงมาตัวไอ้สั่งดอกนะ จากคนนี้ยังมาเป็นตาหา แต่น้องเป็นตาไม่ยอมรู้แต่เด็ น้องคนนี้สิยอมทุ่มเทสิยอมเป็นสายเปย์กันได้เจ้ามาเป็นแฟน สิมีบุญในส่วนเพียงอยู่บนน้องกาบอกงามแห่หัว ก็อยากให้ไอ้นั้นเปิดใจหันมาแนมน้องก็ได้จักหน่อยก็ยังดี
เบสใช่ไหม อันนั้นเบสใช่ไหมอันนี้กลางแหลมอันนี้เบสอ๋อเหรอ
จากคนนี้ยังมาเป็นตาหา แต่น้องเป็นตามยอมดูแน่เด้ น้องคนนี้สิยอมทุ่มเทก็สิยอมเป็นสายเปย์คันได้เจ้ามาเป็นแฟน สิมีบุญในส่วนเพียงอยู่บนน้องกาบอกงามแห่หัว ก็อยากให้ไอ้นั้นเปิดใจหันมาแนมน้องก็ได้จากหน่อยก็ยังดี สิมีบุญในส่วนเพียงอยู่บนน้อง จะคนเอียงมาเป็นตาฮักแต่น้อง
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
โอ้ได้หลายบาทจะได้น่ะ
เสียงตาน้อยเสียงตาน้อย ผู้สาวอันนี้สร้างใส่บ่ดีแท้น้องโอ้ยน้องบอกเกรงใจผู้บ่าวแน่เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแม่ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าดูสิดูบ่ถึง คอยก็นั่งรินดีกรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนว่าผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้บ่าวจำได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมามาตกเหล้า เพียวเพียวเกือบถึงใส่เดียวคอยละเสียวสั้นหลังจะเป็นเหมือนเป็นตาสังละแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่น บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากเที่ยวเรือเด้ครับ แค่ออกมาทอนกับได้นอนงานเราออกมาจีบเตากับได้เข้าโรงพยาบาลย้อนว่าผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้เบาจับได้ละคอยก็ไว้โตทันตั้งแต่วันสิบอกกับน้องเราเพียวเพียวเกือบถึงใส่เดียวคอยละเสียวสั้นหลังจึงเป็นเหมือนเป็นตะซักแท้น้องน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา แค่ออกมาทอนกับได้นอนงานเราออกมาจีบเมากับได้เข้าโรงพยาบาลย้อนว่าผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้เบาจับได้ละคอยก็ไว้โตทันตั้งแต่ว่าสิบอกกับน้องเราเพียวเพียวเกือบถึงใส่เดียวคอยก็เสียวสั้นหลังจึงเป็นเหมือนเป็นตะสังละแท้น้องน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา
ผ่อนเสียงตรงไหน
ฮะ
หาที่ผ่อนเสียงอยู่
อย่าไปเห็นกับคนอื่น
ตรงนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ผ่อนตรงไหนก็ได้
เหรอ หาที่ผ่อนเสียงอยู่เมื่อกี้ ที่หมุนๆเนี่ยหาผ่อนเสียงอยู่ อันนี้ส่งที่ไหน
อันนี้เหรอ
อ่ะ
พี่เขาซื้อแล้ว
สวัสดีครับพี่ อันนี้ไปส่งตัวนี้พี่เขาไปขับอะไรอ่ะ
ขับเบส15ข้างละ2
ขับเบส15ข้างละ2
ครับ
FX 1000
ครับ สบายสบาย
ปีใหม่ปีใหม่เนาะ หาอะไรสบายสบายฟัง
กินข้าวก๋วยเตี๋ยว
เอากดผิด
ก็ผิดไปแล้ว
เจ้าก็บอก
อันนี้คือเสียง
คนมีผู้สาวบ่ฮู้ผู้สูง
เดี๋ยวผมย้ายไปก่อน
โอเค
ผมย้ายเครื่อง
สามารถคนก็ใส่บอกหาผู้ใดบ่ได้หน้าตาบ่แม่นขี้ลายว่ามาละตายจังแม่นมันเหงา
ตัวนี้คือตัวใหม่เหรอที่เคยคุยกันไหมอ่ะ
ยังตัวนั้นเป็นมันจะมีไมค์แต่ว่ายังไม่มา
อ๋อ
นี่เป็นตัวเดิมอยู่
ตัวเดิมอยู่แต่หน้าตาเปลี่ยนไปไหม
ก็เหมือนเดิมนะ
เหรอ
อันนี้เป็นปีของปีประกอบของร้านแล้วไง
อ๋อพี่ประกอบของร้านเลย
คนที่เป็นเนื้อคู่
มันจะแยก sub อิสระเลยตัวเนี้ย
อ๋อแยก sub อิสระเลยเป็น3ทางเลย
เล่นเป็นสองทางกลางแหลมรวม
กลางแหลมรวมอ๋อ2ทางกลางแหลมรวม เดี๋ยวมาใช้เป็นตัว KX Series โอเคเลย
เปิดได้เลยครับ
เปิดแล้ว
ไม่เป็นไรแต่ว่า
เร่งสุดๆเลย
ไฟวิ่งเลย
แล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวนี้ปีใหม่
ปีใหม่ก็เริ่มคึกคืนหน่อยพี่เครื่องเสียงนะ
เริ่ม ใช่ไหมแต่พอดันมา
อืม
อีกรอบนึงก็รู้สึกแบบ นิดหน่อยเนาะ
ก็ยังพอได้อยู่
ยังพอได้อยู่นะ ก็ เราก็เหมือนว่าเราเปิดทุกวันอยู่แล้วไม่มีวันหยุดเนาะ
ใช่ ช่วงนี้ก็แถมให้ลูกค้า
ก็ แล้วแถมด้วยว้าใครที่อยู่ฟังดูตอนนี้ แบบติดต่อหลังไมค์ได้นะครับผม
หลังไมค์
แถมนี่คือตัวไหน power ทั้งตัวเลยเหรอ
นะ
แถม power ทั้งตัวเลยเหรอ
ก็แถมราคาแล้วกัน
<laughs>
แถมฟรีคงไม่ได้
ยังเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวครบรอบก่อน
เดี๋ยวรอก่อน
แล้วตอนนี้มีของอะไรที่มัน ที่น่าสนใจบ้างตอนนี้มีของเยอะไหม
ตอนนี้ก็ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ว่าก็แบบว่า ไปเรื่อยๆอ่ะ
ของมาเรื่อยๆใช่ไหม
มาเรื่อย
ของมาเรื่อยๆก็มีทั้งไอ้ตัว 1,600 1,000 2,000 3,000
ๆเริ่มต้น600
600
สูงสุดตอนนี้จะมีอยู่5,000
สูงสุด 5,000 5,000 บาทเลย
อืม5 วัตต์ 5,000 วัตต์ก็ราคาอยู่29,000
29,000
ตัวถูกสุดก็4,000 บาทเหมือนเดิม
ครับ 4,000 บาท
ก็ช่วงนี้ส่งให้ฟรีอยู่
ส่งฟรีด้วย อุ้ย เราไม่ได้มานานหรือเปล่าเดี๋ยวส่งฟรีเลยเหรอ
อืม
ก็ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้หมดเลย
ก็ส่วนใหญ่จะภายในประเทศ
ภายในประเทศใช่ไหมครับก็เหมือนว่าถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งที่อยู่ฝั่งลาวอาจจะมีแบบส่งไปถึง
ใช่แล้วเขาข้ามไปต่อเองใช่
หนองคายแล้วก็มีคนมารับ ประมาณนั้น โอเค ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะ ก็ยังมี ตัว power ดีๆมี คอร์ส
มีคอร์สมีปี
มีปี
มีหลายอย่างเลย
มีเซ็ตครบเส้นหมดอะนะ
ใช่
ก็แวะเวียนกันเข้ามาได้มีแล้วก็ ใครที่ดูอยู่นะก็คือเหมือนว่าอยากได้หม้อแปลงอยากได้อะไรเงี้ยก็
อ่า
เข้ามาสอบถามกันได้เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ